สวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
ย่าหนิงมา
ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องยาชีพ
จะมาได้ใส่จะมาได้ใส่
สวัสดีค่ะ
โอ้ยคอยมาแต่เฮือนคอยมาคอยไปหาหมอมา
ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค่ะ
ไปหาหมอ
นี่นะ
เออ
แม่นไปหาหมอไปหาหมอแหละ
ไปหาหมอหมอดูหรือว่าหมอรักษาโรค
หมอรักษาโรค
อืม
หมอเขาหมอเขาว่าไหนเนาะ
เออเออเออ
หมอเขาว่า อ่า ให้ใบเขาว่า
ไปหาหมอก็ได้โรคเลยมันบ่เจ้านี่ ได้โรคเลย
ฟัง ฟังเบิ่งหมอว่าจังไหน
หมอว่าให้ให้ใบส่งตัวไปที่โรงพยาบาลมุกดาหาร
เอ อ
วันจันทร์วันนี้วันวันนี้วันศุกร์เป็นวันเสาร์
โอ้
วันศุกร์มื้อนี้
วันอาทิตย์ก็เลยค่ะ
ว่าเป็นนักเรียนกับนักเรียนนอกกันเนาะ
แล้วก็วันจันทร์ก็จะไป วันจันทร์
อืมไปวันจันทร์
วันจันทร์ก็จะไปแล้ว
นักเรียนนอกได้ส่งตัวได้นี่
อืม
ใบส่งตัวนักเรียนเนาะ
ถ้าเป็นนักกีฬาก็ได้โว้ยแข่งแข่งระดับจังหวัดพุ่นเด้
โอ้
<chuckles>
อืมเอาอโรคยาปรมาลาภาครับผมผู้ใดบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐก็มีเบิดสุผู้สุ
ก็ได้เลย แม่น เนาะ
มันก็
คนนั่นล่ะ
ไทยไปไทยมา
ก็บ่เป็นหยังดอก
อ่า
กันเนาะ
อ่า
ไปฮอดหมอเขาแล้วตัดออกก็ดีเอง
จ้ะ
ตัวผู้ขาก็เป็นโรคอยู่เด้อืม
โรคยัง
อันโรคซับจาง
โอ
โอ้้ย
ยข่อย
ผู้
ผู้คน
ยังจางกว่าเจ้า <chuckles> เจ้ายังว่าเจ้าจาง
ขาเป็นโรคซับจาง
ผู้คน
อยู่บ่
วันนี้วันนี้ วันนี้ยายชีมาให้กำลังใจ
มาให้กำลังใจ
ให้กำลังใจเอ่อ
ยาย
ยาย
ให้กำลังใจยายสู้ๆยาย
อืม
เดี๋ยวอยู่ด้วยกันอยู่เถียงหน้าน้อยนี่ละเฮา
มือเอิญนี่
ย่าหนิงก็ไม่ให้กำลังใจยายเหมือนกัน
เอ่อ พรุ่งนี้ก็ให้กำลังใจป้าแตนนะครับ
อ่าเมื่อพรุ่งนี้ก็ให้ไปให้กำลังใจป้าแตน
จ้ะ
ลุงป้า
จ้ะ
ไม่ไปได้บ่ได้เขาก็สิบืนไปแหละมื้ออื่นเพราะว่าวันนี้ก็อ่าไข้แน่แล้ว
เออ
ไปหาหมอมา
หมอเพิ่นก็ให้ยามากินแล้วว่ะ
แม่นให้ยากิน
เจ้าไปข้อยก็ไปคือกันนั่นล่ะ
เออ
เอา
ได้
โอ้ คนเฮา
เออ
คนเฮามันก็เปลี่ยนล่ำเร็วแต่ว่า
เอามันก็ไปนำหมู่ตัวเนาะ
เนาะ
อ่า
เออ
จักเมื่อกี้
ก็
ข้อยเกไว้ได
อันนั้นเนาะเฮาเฮาก็ต้อง
เออ
หมู่ไปไสข้อย
หมู่ตามก็ต้องตามเพื่อนไป
อือ
ไปไปกิน
เออ
ไปกินกาแฟตัวเนาะ
เนาะ อืมข้อยเกไว้เด้อข้อย
อืม
หมู่ไป <laughs> ไปโลดเด้อข้อย
ไปเราก็เราไม่ทิ้งกัน
เมื่อวานนี้นั่น
จ้ะ
เมื่อวานกำลังอัน
จังได
เขามี เอฟ ซี บอกว่า โอ้ยอันเขาจะเอาหมายมาพากันหัวอีกักอีกักอีกักจะบอกให้ก่อนที่หน้าหมายมันจะมา ซุ่มข่อยกับเว้ากันหัว
เออเว้ากันม่วนแท้
หยอกมา
โอ
เด้
ว่า
บ้านนี่
ว่าบ่เชื่อ
บ้าน
้
สิ
นี้หน่อยห
แม่นบ่
เว้าอันนี้ให้ฟัง
นึงน่ะหมาเห่า
หมาไอ้กาแฟนั่น
<laughs>
เอา
เออ
แลน
เออ
แลนไปหนีบ่เนี่ย
แล้ว อืม
โอ
อันคันแท้มันมันสุดมันบ่
้ โอ
อ่าอ่า
เออ
เจ้าของว่ากาแฟเฮ็ดหยังน่ะ
้
อ่าเฮ็ดจังได
อ๋อ
มันเบรกบ่อยู่ มันเบรกบ่อยู่
<laughs> โอ
กาแฟ้แล้วต้นมัน
ควรเลยบ่
โอ
อ่ายาย
้
เออ
สมควรแล้วก็หัวบัดเนี่ย
เออ
หัวจนสิ้นสิรุดเนาะบัดเนี่ย
อ๋อ อ๋
อ่า
เออคัน
อ
ตีลังกาสองมาตาม
แท้มันสุดซำนั้น
บ่
มัน
โอ
อ่า
้
มันเบรกบ่อยู่
อ๋อ
พากันหัวอยู่เนี่ยหัวไปหัวมาบัดนั้น
อ่า
นั่งมาบ่หึง
เออ
นั่งเฮาก็นั่งเซาหัวนี่
ตำรวจ
โอ
ล่ะ ห้มาอีกาแฟมัน
แม่น
เขามา
ก็เห่าอีกนั่นแหละเห่าเจ้าหน้า
เออ
แม่นเขาแม่น
ที่มาบาดเด้
เออ
แม่นเขาเจ้าหน้าที่มาบ่
เออ
<laughs> จากหัวก็เป็นไห้ซ้ำบ่
บ่บ่แปลว่าบ่เห็นรถเขาเนาะเขา
นะ
เออ
จอดเลยเนาะมันเสียงเครื่อง
อา
เออ
เนาะ
คนก็เข้ามาฮอดพี่อะ
อ๋อ
อัน
มันเสียงเครื่องดัง
เออก็สิเป็นเสียงเครื่องดัง
เสียงเครื่องดังก็
อ๋อ
บัดนี้เขาจอดอยู่พูนบ่
เลยบ่ได้ยิน
เออ
ดังก็บ่ได้ยินเพราะว่ามันอยู่ทางเขา
จอดอยู่หนทาง
อ๋อ
จอดอยู่ทางพูน
อืม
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 ก็เลยบัดทีนี้ก็เลยเอาเขาเจ้ามาก็เลย ที่แรกคุยกันอยู่เด้บัดนี้กำลังคุยอันอันเรื่องตาชาญลงไลฟ์น่ะนะ
อา
เอ่อเอฟ
อ๋อ
ซี มาว่า
ให้ตาชาลง
เอาออกไม้ออกไม้ออกไม้บัดนี้ตาชาญที่แรกก็หัวกิ๊กกักกิ๊กกักอยู่เด้
อันอะไรสด
<laughs>
อ่า
น่ะนะ
ไม้ดูเขาดู
อ๋อ
อะไรสดอัน
เขาแล้วก็ แล้วก็เซ็งกันเนี่ยบัดเนี่ย
เขาก็ถามมาตาซานไม้ออกอัน
อ๋อ
อันอันป้าแตนน่ะนะ
อ่าอ่าไม่ใช่อ๋อ
ไม้จับป้าแตนไม้จับป้าแตนน่ะนะไม่ใช่ไม่ใช่แล้วก็ไม่ใช่
อ่าเขามาบ่ฮู้จัก
มันถามกูคนมาเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
อืมเลย
เออ
เออ
แกก็ใจเสียแหละเนาะ
อ่า
เอออ้าว
เขาก็ใจเสีย
ลงไหลเลย
น้าแต่น้าแต่ก็เลยบอกว่าอัน บ่ต้องไปอ่าน บ่ต้องไปเว้าเรื่องคดี
อืม
เออเพราะว่าหยังบ่อ่านแล้วมันเซ็ง
แต่ว่า
สงสัยแล้วเราสิบ่มีแนวอ่านสงสัยมีแต่คอมเมนต์แบบนั้นขึ้นมาหลาย
เออมีแต่คอมเมนต์แบบเดียวกัน
<laughs>
อ่า
หมดเลย
บาดนี้
เอ
เมื่อวานน่ะเนาะ
น้าแต่ไปเว้าบัดเนี่ยพอไปเว้าก็เรากำลังศูนย์อยู่นะ
อ
อ่
เออ
เออ
อืม
า
คนมันศูนย์แล้วก็เลยว่ากูสิโตนห่านไปพุ่นหรอกแล้วก็แล้วก็
เออเอา
โตน
เอา
เอาเก้าอี้ไปพุ่
เลยบ่
อ่าก็อีไปพ่นสิไปนั่ง
นน่ะเนี่ยเก้าอี้ก็
นะ
เว้า
ยังนั่ง
อา
ว่าสิเว้าบัดเนี่ย
อ๋อ
มันบ่มีอารมณ์เว้าแล้วมันเบิดแล้ว
เออมันบ่มีอารมณ์แล้ว
เออ เออ
อ่า
กับ
อ๋อ
มันมีอารมณ์
ผู้ถามก็มีแต่ถามแบบเดียวกันเบิด
เออลงไลฟ์ค่อยไปก่อน
ลงมาแล้วก็เครียดให้ลูกเด้อบัดนี้
เออ
เราก็เลยลงบ่
เออ
อ่า
เออลง
เมื่อวานนี่ก็เจอหลายดอกอยู่พ่อใหญ่สร้างก็เครียดให้บัดนี้
เมื่อวานน่ะ
อ
แม่น
เครียดืให้ว่านาแตเนี่ยเป็นอันเป็นอันเล่าบัดนี้ว่านาแตเนี่ยไปกวนเล่าอืมกวนเล่า
ม อืม
จริงๆอะ จริงๆก็กวนแหละวะ
เราก็เข้าในบ้าน
เรา
ผู้
<laughs>
เลยล่ะ
เฒ่าเนาะผู้เฒ่า
จับบ่ได้สตาร์ทมอไซค์ขี่แป๊ดไปพุ่นละบ้านลุงพลป้าแตนหมดแล้ว
เออ
ไปหาหลานเล่าพุ่น
โอ๊ย
อ่าไปหาหลานหมด
แล้ว
ข้อยก็ไลฟ์อยู่เอฟ
แล้ว อ่า
ซี ก็เข้าบอกว่าไลฟ์ น้าแตกะ กับ อ่า ตาชาญ
อืม
ง็อกเดียวไปใครไปมันเลยหาหัวอยู่ข้อยก็ดี
อ่า อ่า อ่า
เออ
เรื่องเครียดให้กันนั่น พอปันลิ้นกับฟันนั่นล่ะ
เออเออเครียด
อ๋อ ข้อยเลยตอบ
พอแต่
นะคะก็ดีกันคือ
เอฟ ซีว่าโอ๊ย มัน
แต่
เก่า
ธรรมด
นะแต่นี่จะพูด
แล้ววะ
า
จะพูด
ที่ค่อยไปน่ะธรรมดานะแตกับตาชาญ
อ่าจะพูดล้อตาชาญตลอดน่ะเมื่อใดเราอารมณ์ดีก็สิม่วน
เราก็สิยิ้ม
เมื่อใดเราเครียดมาได้ไสเราก็สิ
เมื่อวานนี่มันก็อารมณ์บ่ดีแล้วเนาะ
ฟ้ามืดครึ้ม
บ่
อ๋อ
ไผก็ถามแนวนั้น
ดีแล้วบ่ดีแหละเนาะลูก
เนาะ
อืม
เมื่อ
เฮาเนาะ
อืม
วานนี้แก
ยาย
แม่น
ตั้งใจไปแบกรูปเหล้ามาสิมา
ลูกเฮา
เออ
โซ่เด้ทั้งรูปอัลบั้มหลานอะหยังก็เล่าว่าสิโซ่นั่นแหละแต่ว่ามันบ่ทันได้โซ่แล้วซ้
เออ
อ
ำอัน
ื ม
มันมันอันเรื่องนี้ขึ้นมาล่ะเราก็
คอมเมนต์มาหลาย คืออย่างงี้น้าแต่น่ะรู้
อ
บ่มีความคิด
น้าแต่น่ะรู้รู้มานานแล้วแหละ
ืม
อืมแต่ว่ามาหนาหูตอนที่มันมีเพจ
อืม
มันมีเพจดัง
อืม
มีเพจดังเขาโพสต์
อืม อ
เอ่อืเขาโพสต์เรื่องคดีนี่แหละเรื่องหมายอ่ามาหาป้าแตนนี่แหละน้าแต่อ่านแล้วเออ
ม อืม อืม
ข้อยอ่านข้อยอ่านแล้วข้อยก็เห็นว่าเออแต่ว่าน้าแต่ก็สงสัยว่า เขารู้ได้ยังไง
อืม
ทั้งทั้งที่เพจเพจนี้เป็นเพจ เอ่อมันเป็นความลับอะนะของของเจ้าหน้าที่เนี่ยเพจนี้เอาข้อมูลมาจากไหนเออทีนี้น้าแต่เห็นแล้วทีเนี้ย YouTube เขาน่ะ F ทรง เอฟ ซี เขาไปเห็นเขาก็ เอามาถามตาชาญทีเนี้ยตาชาญเนี่ยบ่ทันได้รู้ขี้หมูขี้หมาหยังดอกเราบ่ทันรู้จักอิหยังเราแต่มีแต่ว่าเราสิไล่คุยเซยเราน่ะเออแต่ว่า
อืม
เอฟ ซี น่ะเขาไปเห็นมาแล้ว
อ๋อ
มันมีเพจข่าวเพจนึงมันโพสต์โพสต์ออกมาเออ
อืม แล้วน้าแตก็เห็นแล้ว
มา โอ้ยแต่ข่อยเห็นตั้งแต่ข่อยมาแต่กูบ้านเฮาวน
โอ
อ่านั่นแต่ไป้ซื้อสั่งของ เออ
อ๋อ
สั่งของมาข่อยก็หูมิงอยู่ข่อยก็เบาแว้งแว้ง ไปแล้วเงินแสนกูไปแล้ว
อ๋อ
เมื่อวานนี่บ่
เอ
เบิดเป็นแสน
อ ไว้สั่งสองทางเนาะทางนี้ก็สั่งเหล็ก
เออ
อ้าว
สั่ง
อ๋อ
ไปสร้างน่ะแค่ไม้พื้นน่ะนะ
แป้นฝา
อ่า
ยายจิแค่ไม้พื้นน่ะ อ่าร้อยแผ่น
กะยามันเฮา
ห้าหมื่นหก
อื
กะยามันเฮาได้เฮือนงาม
ม
โอ้ยข่อยก็สับลากปุ๊บปั๊บทันทีบ่เอาไม้อันนี้ว่ะ
อื ม <laughs> ความคือเปลี่ยนใหม่แท้เจ้าก็ได้ <chuckles> ปานข้อย <laughs>
บ้านนี้
เพราะว่าเงินบ่มี
อ่าเขาบอกว่าเอาไปปูอะไรเขาบอกไปปูเถียงหน้าละเขาก็เลยพาไปดูแผ่นละเจ็ด
เออ
อ่า
ร้อยเก้าสิบเก้าเออคือคือเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า
อ่า
ยี่สิบแผ่น
<laughs>
โอ
อ่าเขาก็ถามว่า
้
อ๋อ
เอารถอะไรมารถกระบะไม่ได้ยางแตกแน่นอน
โอ
มันห้นักแค่มันมันมันเป็นตับตรงเซนนั้นยกขึ้นเลยนะ
อ๋อ
แม่น
ก็เลยก็ให้รถเขามาส่ง วันที่สี่ที่ห้าวันที่ห้า
อ่า
อื
อ่า
แป้นพื้น
ม
บ้านนี้
บ่
อ่าทั้งแป้นพื้น แล้วก็หน้าต่างสามใบ
โอ
อื
ประตู
้
ม
อ่า
อ่า
รวมแล้วนะก็จากที่บางเครื่องแสงก็เหลืออยู่สามหมื่นห้าเออโอเคพอ้ดีชั่วหน่อย
โอ ลดเปอร์เซ็นต์เยอะ <laughs> เออ
บ้านนี้ก็ จ่ายค่าสร้างอย่างเดียวเมื่อวานเนี่ย
โอ
อ่า
้
อ่ารวมแล้วจ่ายค่าสร้างกันเฮ็ดก็เนาะออกมาได้เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เออ
สองหมื่นหก
อ่า
โอ้โฮ
อ่า แล้วก็
สองหมื่นหกค่าสร้างป๊าดโต
แล้วก็มานั่นอีกนะ แล้วก็มา
จ่ายเป็นหมื่นเป็นหมื่นน่ะเด้
อ่าเหล็กนี่เมื่อวานนี่สั่งเหล็กมาอีกสั่ง
ป๊า ดโต
อ่า
เหล็กมาสั่งท่อ พี วี ซี มาเฮ็ดล่างน้ำนำ สั่งฝาบ้านนำ
อ่า
สองหมื่นกว่า
ป๊า
อ่า
เย้
ด โต โอ๊ย ตาลมโอ้
โอ
แน่น้อน
ยก็สำหรับคลิปนี้นะคะย่าก็
ยัง
อ่
ฮะ
ยังบ่นั่นอีกเด้อนี่
า
เอาอีหยังอีก
เออ <chuckles>
อ้าว
ค่าสร้างสีนั่นนั่นไม่กล้าคิดเลย
จักจะมาแต่ไส
อ่า
เอาแค่นี้ละ
อ่า
จักจะมาแต่ไสดิ
<laughs>
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะย่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ย่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
โอ๊ย <chuckles> จ้ะ อ่านค่ะ จ้ะ ขอลงแค่คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ
อัน ก็ย่าคะแนนให้เฮือนงาม
สวัสดีค่ะ กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม
แต่ว่ามันก็ง่ายเลย
เอ
ย่าหนิง
ไปหั่นน่ะ
อย่าเฮือนงามเอาเอสเธอเดียวแล้วก็อันนั้น
ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ